มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ โอ้ย ทำไมวันนี้ไม่มีคนให้หลอกเลยอ่ะ เหงานะ พี่ก็เหงานะ
อุ้ย
เฮ้ยเขาเอง
ตัวเองชวนเขามาทำไมดึกๆเนี่ยตัวเองก็รู้ว่าหมู่บ้านนี้ผีดุ
เขาก็รู้ว่าผีดุเขาก็กลัวแต่เขาอยากกินน่ะเขาไม่กินไม่ได้หรอกนะเพื่อนเขาบอกว่ายิ่งกินยิ่งดีตัวนี้เป็นวิตซีแล้วก็มีวิตามินซีสูงด้วย
โอ้ยตอนเช้าทำไมไม่ไปซื้อ
ก็เขาอยากกินตอนนี้ถือนี่จะกิน
ไม่ได้กิน
นี่วิตซีวิตามินซีสูง
อืมเลิกกินเถอะ
มาเล่นกันเถอะ เฮ้ย
ผีมันไม่มีหรอกตีหนึ่งมันมาตีสามนู่น
ตัวเองจะไปรู้เวลาทำการของผี เขาขอตัวก่อนนะ
ไปไหน
เออเข้าไปแล้ว
เนี่ย ไหนบอกว่ากลัวก็กลัวก็ไปเดินคนเดียวอยู่ได้ ก็บอกว่าผีไม่มีหรอกหมู่บ้านเราอะ ใช่ไหม เป็นไงเนี่ย ผีเหรอ ผีฟันเหลือง ไปไหนกันหมดอ่ะ หนูอยากเล่นด้วยอ่ะพี่ๆไปไหนอ่ะ พี่ๆหนูเล่นด้วยนะ หนูเล่นด้วย ตัว ตัว อยู่ไหน
เขาอยู่นี่
ไหน
ข้างบน ขึ้นมาเร็ว
ก็ไปด้วย
ขึ้นมา
ก็กลัวผี
ขึ้นมา
ผีมาหรือยัง
ขึ้นมา
เรากลัวเฮ้ยผีมาผีมาแล้ว นู่นหลอกคนข้างบนนู่นอยู่ข้างบน ข้างบน
เด็กรอเขาด้วย
ไม่มีใครเล่นด้วยจริงๆอ่ะ เฮ้ย ผีก็มา กูตาเม็ดก็ยังไม่ได้กินเลยอ่ะวันนี้ ที่รัก มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
ผีไปไหนแล้ว
ไม่รู้ ก็วิ่งหนีมาเหมือนกัน
น่ากลัวมากกินกูต้าแม็กไหม
มา โอ้ ผีหลอกขนาดยังมาห่วงสวย
กินเถอะ โอ้ย อ้าวกินด้วยไหม กิน อ่ะ กินจะให้สวยๆนะ
พี่ นั่งก่อน
ทำไม
พี่จะวิ่งอีกนานแค่ไหนอะ
ก็พี่กลัวหนูนี่
พี่จะกลัวหนูทำไม
ทำไม
ก็พี่กับผัวพี่อะตายแล้วเหมือนกัน
ตายเมื่อไหร่
พี่สองคนตายแล้วเหรอ
อืม
อ้าว พี่รัก
พี่
กินไปเถอะเดี๋ยวพี่มา
เป็นผีอ่ะ ก็อยากสวยเหมือนกันนะ พี่ พี่ หนูไปด้วย หนูเล่นด้วยนะ